สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมชูโรสค่ะ หรือปลาท่องโก๋สเปนนะคะ วิธีการทำทำง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่2นะคะ เคยลงไปให้แล้วสูตรหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำตาลทราย 20 กรัมนะคะ มีหน่วยเป็นช้อนโต๊ะตวงให้แล้วเนาะ ใส่ลงในหม้อนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า 180 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช 40 กรัมค่ะ ใส่ลงในหม้อนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เรานำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนค่ะ อ่อนขึ้นมาปานกลางนิดนึงนะคะ ต้มจนเขาเดือดค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าเขาเริ่มเดือดปุดๆขอบหม้อแล้วนะคะ ค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ 120 กรัมใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้ตัวแป้งแล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดขาวๆนะคะ ค่ะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆผัดเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดสีขาวๆนะคะ สังเกตว่าผัดไปเรื่อยๆเนื้อเขาจะเริ่มเนียนแล้วเนาะ ค่ะ ก็ผัดจนแป้งเขามีลักษณะเนียนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราปิดไฟยกเขาลงจากเตานะคะ ค่ะ แล้วเราก็เกลี่ยเขาค่ะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้ความร้อนเขากระจายออกมาได้ง่ายเนาะ เราจะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ เราก็ใช้นิ้วแตะดูนะคะ ไม่ต้องถึงกับเย็นมากนะคะ ให้อุ่นๆนิดๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ เราใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะ 2 ฟอง ทยอยใส่ทีละฟองค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเขาเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ไข่ใบที่2ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนเนื้อเขาเนียนเลยค่ะ ค่ะ ก็คนจนเขาเนื้อเนียนมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงบีบกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็ตักเขาใส่ในถุงบีบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงบีบนะใช้เป็นถุงแกงก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ใช้หัวบีบ 1M นะคะเพื่อนๆ ก็จะบีบลงกระดาษไขแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระดาษไขนะคะ ก็ไม่ต้องบีบค่ะ เราสามารถบีบโดยตรงลงกระทะเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบีบใส่กระดาษไขแบบนี้ก็จะทอดได้ง่ายค่ะ ค่ะ อันนี้ก็บีบเสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ค่ะ เราก็นำน้ำมันใส่กระทะนะคะ ตั้งไฟปานกลางให้น้ำมันพอร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาขนมของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ค่ะ ทอดไปสักครู่นะคะ เดี๋ยวกระดาษไข่เนี่ยกับขนมเนี่ยเขาจะแยกออกจากกันเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอากระดาษไขออกค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทอดต่อค่ะ ทอดจนเขาเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะกรอบค่ะ ข้างในเขาจะนุ่มข้างนอกก็จะกรอบนิดๆนะคะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆทอดใจเย็นๆค่ะ ไฟปานกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่ะ เราก็มันกลับมันพลิกเขานิดนึงนะคะ เขาจะได้เหลืองทั่วๆกันเนาะ อันนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เราก็นำขึ้นวางบนตะแกรงพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางเขาบนตะแกรงเลยค่ะ ก็ตั้งพักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาคลุกน้ำตาลกันค่ะ เราก็เอาชูรสที่ ทอดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงมาในชามเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นจะใส่น้ำตาลป่นค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆใช้เป็นไอซิ่งก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่ผงชินนามอนนะคะ เศษ1/4ช้อนชาค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ อันนี้ก็ตามชอบเช่นเดียวกันค่ะ และเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้เนี่ยหลังจากคลุกเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะทานเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะจิ้มซอสก็ได้เป็นซอสช็อกโกแลต หรือว่าเป็นซอสส้มอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คลุกเรียบร้อยแล้ว เอกก็จะมาจัดใส่จานนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเอ๋จะทานคู่กับซอสส้มค่ะ ก็รสชาตินะคะ ก็เปรี้ยวๆนะคะ ชื่นใจดีค่ะสำหรับคลิปซอสส้มนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะแปะไว้ให้ด้านท้ายคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของเค้กส้มหน้านิ่มเนาะแล้วก็ซอสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะแปะคลิปของ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ ก็จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูสูตรในนั้นนะคะ ก็แล้วแต่เราค่ะ เราจะทานคู่กับ filling ต่างๆ ก็ได้หรือเป็นแยมที่เราซื้อมาเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ อันนี้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะขนมชูโรสสูตรที่2นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตาม และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเพื่อนๆจะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage ครัวแม่นาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ